8 เรื่องที่ควรรู้ในการเริ่มเรียนภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆบนโลกนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอที่แอมจะทำให้กับทางไทยไวส์นะคะ แอมจะมาบอกค่ะ 8 เรื่องที่ควรรู้ในการเริ่มเรียนภาษาในกรณีนี้ก็คือภาษาสวีเดนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ได้ทุกภาษาเลยนะ เวลาที่เราจะเริ่มเรียนภาษาใหม่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ปาริชาติโอทกานนท์นะคะ ปาริชาติโอทกานนท์นะคะ หรือว่าใครหลาย ๆ คนรู้จักในชื่อของแอม Swedish for Thai นะคะ วันนี้อย่างที่บอกค่ะ แอมจะพามาดู 8 ข้อที่ควรรู้ในการเริ่มเรียนภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆก็ตาม ภาษาสวีเดน ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศสอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเริ่มเรียนภาษาไหน แอมมี 8 ข้อนะคะ ที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อเป็นความรู้กันนะจ๊ะโอเคค่ะ ไปเริ่มกันก่อนเลยค่ะ คือการเรียนภาษาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก่อนเลยว่า เราจะต้องมี mindset ยังไง เราควรจะรู้ยังไงบ้าง เมื่อเราจะเริ่มเรียนภาษานะคะ ในภาษาอังกฤษมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่า the affective filter นะคะ หรือว่า ฟิลเตอร์ก็คือตัวขัดขวางเนาะ หรือว่าในกรณีนี้แอมเรียกมันว่ากำแพงที่ปิดกั้นการเรียนรู้นะคะ ทีนี้เวลาเรานึกถึงว่าเราจะข้ามไปไหนสักที่หนึ่งแล้วมันมีกำแพงเนี่ย มันก็จะทำให้การไปถึงจุดมุ่งหมายของเราตรงนั้นเนี่ย มันจะยากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม ดังนั้นการตัวของกำแพงการเรียนรู้นี่มันคืออะไรนะคะ เรามาดู คือแต่ละคนในการเรียนรู้เนี่ย อย่างเช่นภาษาใช่ไหมกำแพงของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อย่างไรบ้าง เช่นบางคนจะกังวล กังวลว่ายาก กังวลว่าเรียนไม่ได้ มันทำไมเป็นแบบนี้ นี่คือหนึ่งมีความกังวลนะคะสองก็คือเคยเรียนภาษามาแล้ว สมมุติเรียนภาษาอังกฤษมาจากเมืองไทย แล้วก็มีความเขาเรียกนะประสบการณ์แย่ๆของการเรียนภาษา มีอะไรบ้าง เช่นคุณครูอาจจะเคยดุเคยว่านะคะ หรือว่าเคยพูดไปแล้ว แล้วเกิดว่ามีเขาเรียกว่าอะไร มีเพื่อนล้อหรือว่ามีคนรอบข้างล้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คืออย่างที่สองที่เป็นกำแพงนะ อย่างที่สามค่ะก็คือการไม่เชื่อมั่นในตัวเอง หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ self doubt นะคะ self doubt ว่าฉันไม่ได้หรอก ฉันมันไม่เก่ง ฉันมันไม่ฉลาด นี่ก็คือกำแพงอีกอย่างหนึ่งนะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือ ความเครียดแล้วก็เราไม่มีแรงเราเหนื่อยนะ วัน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 ก็หมดแล้วเราเหนื่อยเราไม่มีแรงนะคะ นี่ก็จะเป็นกำแพงของแต่ละคนกำแพงของแต่ละคนนะคะ ที่แตกต่างกันไปว่าการที่ทำให้เราจะเรียนภาษาดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนี่ก็คืออย่างแรก ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ากำแพงมันคืออะไร เราจะทำอย่างไรทางอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะลดกำแพงเหล่านั้นลงได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเด็กน้อยนะคะ ที่เข้ามากวนคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อขออภัยเราจะลดกำแพงเหล่านั้นลงได้อย่างไรนะคะ การลดกำแพงก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง ในเมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหาเราคืออะไร เราก็ไปดูตรงจุดนั้นว่ามันคือปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งในการที่จะลดพวกกำแพงการเรียนรู้เหล่านี้ก็คือ 1เราควรที่จะนั่งอยู่ในสิ่งแวดล้อมตอนเราเรียนภาษานะคะ ที่มันค่อนข้างสบายสบายนะคะ relax นะ ต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่เงียบๆ เวลาเรียนภาษาเนาะ ก็ต้องมีสิ่งแวดล้อมที่มันเหมาะสมกับการเรียนนะคะ นี่คือ 1 2ก็คือเมื่อเรามั่นใจในภาษาเรา ในกรณีนี้เป็นภาษาไทยที่เป็นภาษาแม่เรานะคะ เราต้องจำไว้ตลอดว่าเด็กอะเกิดมาปุ๊บ ก็ไม่มีใครที่จะไปนั่งสอนภาษาเขาแบบนั้นนึกออกปะก็คือคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาแล้วก็หัดพูด หัดฟังหัดเขียน อันนั้นเราจะต้องมี mindset ว่าขนาดเด็กแรกเกิดอะเขายังเรียนภาษาได้เลยอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ที่เราเริ่มมาเรียนภาษาใหม่ สิ่งที่เราจะต้องมี mindset ของเราไว้ก็คือว่า แล้วตอนนี้เหมือนเด็กทารกอะที่เพิ่งเกิดนะคะ แล้วก็พยายามเรียนต่อไป พยายามที่จะฝึกฝนนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็น mindset ที่ต้องเข้าใจว่า ในการที่เรามาเรียนภาษาที่ 2 หรือในกรณีนี้คือภาษาสวีเดน ตอนนี้เราก็คือเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามี network เพื่อนๆนะคะ ที่เรียนอยู่ในระดับเดียวกัน หรือว่าเข้าไปหาข้อมูลเข้าไปคุยกับคนที่เพิ่งเริ่มเรียน เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตัวคนเดียว เรามีคนอื่นที่เรียนกับเราด้วย แล้วทุกคนก็เริ่มมาจากพื้นฐานกันหมดนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ลดกำแพงลงได้บ้างเนาะนอกจากนั้นนะคะสิ่งสำคัญมากๆมากๆมากๆที่เราจะต้องจำไว้เวลาที่เราเริ่มเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม การทำผิด การพูดผิด การเขียนผิด เป็นเรื่องปกตินะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะคะ อย่าไปด่า อย่าไปว่าตัวเอง อย่าไปแบบว่า beaten yourself up อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปแบบว่าทำไมกูมันโง่อย่างนี้หรืออะไรเงี้ย อย่าไปคิดแบบนั้นทำไมฉันถึงมันไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ย อย่านะคะ อันนี้สำคัญมากๆว่าทุกคนนึกภาพเด็กทารกที่เริ่มเรียนภาษานะคะ ดังนั้นทุกคนในการเรียนรู้มันต้องมีการทำผิด เขียนผิด สะกดผิด ออกเสียงผิด เป็นเรื่องปกติ ใดๆใด ๆ ก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ นี่คืออย่างแรกข้อ1นะ ก็คือว่ากำแพงกั้นนะในการที่เราจะเรียนภาษานะคะ มาถึงข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 สิ่งที่เราจะต้องจำไว้นะคะ เขาเรียกว่า เรียนรู้ ลืม แล้วก็จำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ learn forget แล้วก็ remember นะคะ อย่างไร อย่างไร แบบไหน คือแอมบอกไปแล้วว่าอย่างแรกก็คือ พอเราเริ่มเรียนแน่นอนเลยว่าเราจะลืม เพราะว่ามันเยอะมาก ใดๆ ก็ทั้งคำศัพท์ ทั้งการเปลี่ยนรูป ทั้งการเรียนไปเรียงประโยคนะคะ อันนี้เราลืมชัวร์ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราลืม อย่าไป <laughs> ด่าว่าตัวเอง อย่าไปเสียใจ อย่าไปใด ๆ ก็ตามนะคะ 2ค่ะ คำศัพท์ใหม่ๆ ที่มันไม่ใช่ภาษาเรา ภาษาไทยอย่างเงี้ยนะคะ ให้เรานึกถึงว่ามันเป็นเหมือนคนแปลกหน้า เพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อน เราไม่เคยฟัง ไม่เคยได้ยินมันมาก่อนนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าคำศัพท์แปลกๆ ใหม่ๆ ที่เราเหมือนเป็นคนแปลกหน้าของเราเนี่ย พอไปสักพักหนึ่งเราเริ่มคุ้นชินกับมันแล้วว่าเฮ้ยเขาพูดคำนี้อีกแล้วเหรอ เอ๊ะ เราเห็นคำนี้อีกแล้วเหรอ มันจะเริ่มกลายๆเป็นคนที่เริ่มคุ้นเคย ตอนแรกเป็นคนแปลกหน้าใช่ไหม เสร็จแล้วมาปุ๊บก็เราจะรู้สึกว่าคำคำนี้หรือว่าประโยคประโยคนี้มันเริ่มจะคุ้นเคยแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายก็เหมือนกัน เวลาเราเจอคนแปลกหน้าเป็นคนคุ้นเคย สุดท้ายเราก็จะเป็นเพื่อนกับมัน เราจะเข้าใจมัน เราจะใช้มันเป็น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าอย่าไปท้อแล้วก็อย่าไปว่าอย่าไปอะไรตัวเองนะคะ ให้มองมันในลักษณะเป็นคนแปลกหน้าก่อนเนาะ จากนั้นก็เป็นคนคุ้นเคย แล้วสุดท้ายเราก็ใช้มันเป็น เราเป็นเพื่อนกับมัน เรารู้จักมันจริงๆนะคะ และแน่นอนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างใดๆบนโลกนี้ในการเรียนภาษามันใช้เวลานะ เราเรียนรู้ แล้วเราก็ลืม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะจำนะคะ จากงานวิจัยนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วน่ะการที่จะจำคำใดคำหนึ่งได้เนี่ย เราจะต้องเจอมันเห็นมันอย่างน้อยนะ7ถึง17 ครั้งก่อนที่เราจะรู้สึกว่าอ๋อคำนี้นี่หว่า อย่างเงี้ยนะคะ ที่เราจะจำได้ ก็คือว่าแล้วการเห็นมันที่แอมบอกว่า7ถึง17 ครั้งเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่านั่งอ่านนั่งท่องศัพท์อะไรอย่างนี้นะ แต่เราอาจจะเห็นมันในทีวี หรืออาจจะได้ยินคนพูด หรือว่าพอออกไปตลาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเห็นตามป้ายอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเราต้องเห็นมันมันแวบๆมาได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตั้งแต่7ถึง17 ครั้ง ก่อนที่การทำงานของสมองหรือว่าความคุ้นชินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันก็มาได้ทุกที่นะ ไม่ว่าจะเป็นจากข่าวจากทีวี หรือว่าเราออกไปข้างนอกนะคะ นี่ก็คืออย่างที่ 2 ก็คือเรียนรู้ลืมแล้วก็จำนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ หรือว่า regularity นะคะ ก็คือว่าอันนี้น่าสนใจ อันนี้แอมจะบอกว่าสำคัญมาก ๆ ด้วยอังกฤษเขาบอกว่า use it or lose it นะคะ ถ้าไม่ใช้เราก็ไม่จำง่าย ๆ เลยทำไมคะ เพราะว่าสมองเราเนี่ยมันเก็บสิ่งที่มันจำเป็นนึกออกปะถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เราไม่ได้ใช้มันบ่อยๆ สมองก็จะบอกว่าอันนี้มันไม่น่าจะจำเป็นแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้มีอะไรนะ ต้องใช้สมองในการจำ ดังนั้นเวลาเราพูดออกมาเราจะได้ยินมัน เวลาเราพูดออกมาสมองมันจะ ลงข้อมูลลงไปว่า เออ โอเค อันนี้คือคำที่ฉันต้องใช้ที่ฉันต้องจำนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นการทำซ้ำๆ การทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อย่างที่แอมบอกอะสมองมันจะจดมันจะจำนะคะ เขาจะบอกว่าการทำสม่ำเสมอไม่ต้องแบบว่าวันละชั่วโมงอะไรเงี้ยวันละ 5 นาที 10 นาทีอะแต่ขอให้ทำตลอดทำเรื่อยๆ ไม่ต้องคือแบบประมาณแบบสายัณห์นะคะ ไม่ต้องรักสายัณห์มาก แต่ขอให้รักน้อยๆ แต่รักนานๆ ประมาณนั้นอะฝึกฝนแบบนั้นนะคะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ที่เราฝึกฝนเล็กๆเล็กๆเนี่ยมันก็จะรวบรวมมาเป็นคลังคำศัพท์ สมมุติถ้าเป็นคำศัพท์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างน้อยๆ ถ้าเราพอมีเวลาก็ เซตเวลาไว้เลยว่าใน 1 วันฉันขออ่ะ15 นาที 30 นาทีในการที่จะ เรียนรู้ที่จะใช้มันไม่ว่าจะเป็นการท่องศัพท์ หรือว่าการคุยกับแฟนหรือว่าอ่านให้มันเห็นให้มันผ่านตาอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปตั้ง จุดมุ่งหมายที่มันแบบโหใหญ่โตฉันจะวันละ2ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่สำคัญคือทำให้มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติหรือว่าเป็นประจำนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นค่ะ ข้อ 4 ที่สำคัญก็คือเราจะต้องสร้างระบบหรือว่า system นะคะ ทีนี้พอแอมบอกว่าสร้างระบบก็จะแบบหูยทำไมมันฟังแล้วน่าเบื่อ <laughs> น่าแบบเป็นแบบ มันดูยากอะไรอย่างนี้นะคะ การสร้างระบบที่จริงมันไม่ยากเลย มันมีหลักอยู่ 2 อันเองที่แอมอยากให้ดูหรือว่าอยากให้นำไปใช้คือ 1 มีแผนนะว่า โอเค สมมตินะว่าฉันไปเรียน SFI แล้วเราก็มี plan แล้วว่าระบบที่เราจะทำก็คือ วันนี้คุณครูให้กลับมาท่องศัพท์ แล้วคุณครูจะสอบวันอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีระบบไว้แล้วว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันขอท่องให้ได้ 3 คำนะอย่างสมมตินะคะ หรือว่าคุณครูบอกว่าโอเค อาทิตย์หน้าเราจะฝึกพูดนะ ฉันก็ขอพูดวันนี้อาจจะให้ 15 นาที 30 นาทีขอฝึกประโยคเนี้ย สัก 15 นาที 30 นาทีเนี่ยค่ะ แล้วก็ plan ไว้ว่าวันหนึ่ง2ประโยค วันหนึ่ง3ประโยคแล้วแต่คือมีแผนมี plan นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเราทำบ่อยๆ เราก็จะรู้แล้วว่าอาทิตย์หน้าเออเนี่ยเดี๋ยว6โมง15กินข้าวเสร็จขอสัก 2 ประโยค ขอฝึกสัก 2 ประโยคนะคะ แล้วพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย plan เนี้ยมันก็จะกลายเป็น habit เป็นนิสัยนะคะ ในการเรียนรู้เรื่องต่างๆนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย plan มัน plan มันแล้วก็ทำมัน ไม่ต้องตั้งแบบอย่างที่อำบอกอะเอาน้อยๆนะคะ เอาน้อยๆ แล้วก็เอาเท่าที่เราทำได้เท่าที่เรามีเวลา แต่ว่าจะต้องทำให้มันเป็นระบบแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ โอเคค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ในการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การทำงานใดๆในชีวิตเนี่ยเขาบอกมันจะต้องมีแรงขับเคลื่อนหรือว่าแรงบันดาลใจหรือว่า motivation นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแอมคิดว่าสำคัญนะ เป็น mindset ที่สำคัญมากๆ อย่างไร แรงขับเคลื่อนเนี่ยมันจะมี 2 แบบ ก็คือแรงขับเคลื่อนภายนอก แล้วก็แรงขับเคลื่อนภายในมันคืออะไร แรงขับเคลื่อนภายนอกเช่นอ่ะไปสมัครเรียน SFI ละ แล้วคุณครูบอกว่าถ้าไม่ผ่านอันเนี้ยนะก็ จะตกจะไม่ได้ไปต่อจะไม่ได้เรียนต่อนะคะหรือว่าถ้าเราไปทำงานแล้วล่ะแล้วเขาบอกว่าคุณต้องได้ภาษาสวีเดนนะถ้าคุณไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่สามารถได้งานนี้นี่คือแรงขับเคลื่อนภายนอกคือมันมีปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ภาษาใหม่นะคะหรือว่าการที่เราย้ายอย่างเงี้ยย้ายมาที่ประเทศอีกประเทศหนึ่งมันเป็นแรงขับเคลื่อนภายนอกเลยที่ทำบอกว่าคุณต้องได้ภาษานะไม่อย่างนั้นน่ะคุณก็จะไม่สามารถปรับตัวไม่สามารถไปหางานหรือว่าติดต่อกับใครได้หรือแม้แต่แรงขับเคลื่อนภายนอกที่เราอยากจะพูดภาษาสวีเดนเป็นเพื่อที่เราจะคุยกับแฟนรู้เรื่อง หรือว่าไปตลาดไปอีก้าแล้วไปซื้อของเขาเป็นอย่างเงี้ยนะคะเป็นแรงขับเคลื่อนภายนอกนะส่วนแรงขับเคลื่อนภายในก็เช่นว่าสมมุติว่า อยากเรียนรู้เองจริงๆเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าคุยกับแฟนเป็นภาษาอังกฤษเรารู้สึกว่า เฮ้ยแต่มันยังไม่ได้อย่างที่ใจฉันคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากใช้คำที่มันเหมือนประเทศคือมีจากในใจอะว่าอยากได้จริงๆนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนรู้เรื่อง ที่เป็นคนสวีเดนรู้เรื่องคือไม่ได้มีเกรดอะไรมาวัดไม่ได้มีอะไรมาวัดแต่ว่าอยากที่จะ ทำมันจริงๆเพราะว่ามีความสนใจเป็นพิเศษหรือว่า มีอยากคุยกับแฟนรู้เรื่องที่จะแบบว่าให้ความรักเราไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออยากทำจากใจจริงหรือว่าแค่บอกว่าเรียนภาษาบางคนอาจจะมาเรียนภาษาเพราะว่าอยากแค่เรียนเพื่อที่จะมีความรู้เพิ่มแล้วก็มีประมาณว่าอ๋อฉันพูดได้3ภาษา4ภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนภายในนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น ข้อไหนแล้วเนี่ย <laughs> ข้อ5นะคะโอเคค่ะข้อ6เป้าหมายอันนี้สำคัญนะเพราะบางทีก็ไม่รู้ว่า เป้าหมายคืออะไรวะที่มาเรียนเนี่ยหรือว่าทำไมฉันต้องทำเพราะคือบางคนก็ยังแบบว่าเขาเรียนก็เรียนตามหรือว่ามาเขาให้เรียนเขาก็ไปเรียนจริงๆแล้วเป้าหมายสำคัญนะคะเพราะว่า แอมอยากให้เนี่ยนั่งฟังแอมหนูอยู่เนี่ยนะคะสมมติคนที่อยู่สวีเดนใช่ไหมนั่งฟังแอมอยู่แอมอยากให้เขียนลงไปในกระดาษอะว่าเป้าหมาย3อย่างอะให้3อย่างพอ ทำไมคุณถึงเรียนภาษาสวีเดนขอแค่นี้สั้นๆ3อย่างพอ ถามว่าทำไมคุณถึงอยากเรียนภาษาสวีเดนพอคุณเขียน3ข้อนี้เสร็จแล้วนะแอมถามต่อว่าทำไมมันถึงสำคัญ ทำไม มันถึงสำคัญ1อะไรคือจุดมุ่งหมายในการเรียนภาษาสวีเดนแล้วทำไมมันถึงสำคัญสมมติว่าแอมเลือกข้อ1แอมบอกว่าฉันอยากเรียนภาษาสวีเดนเพราะว่าฉันอยากหางานได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมอยากหางานได้ล่ะทำไมมันถึงสำคัญว่าแอมจะต้องได้งานนะคะคำตอบของมันก็คือ เพราะว่าแอมอยากมีเงินส่งกลับไปให้ที่บ้านที่เมืองไทยสมมติ หรือว่าเพราะว่าแอมอยากถ้า goal ของแอมคือให้คุยกับแฟนรู้เรื่องอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือ goal ใช่ไหมเป็นจุดมุ่งหมาย มันสำคัญเพราะว่าแอมรักผู้ชายคนนี้แอมอยากสื่อสารกับเขารู้เรื่อง อยากสื่อสารกับครอบครัวของเขาให้ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วพอเราเห็นแล้วว่าโอเค มันมีจุดมุ่งหมายนะ แล้วมันสำคัญอย่างไร เราก็จะเริ่มที่รู้สึกว่าตระหนักในความสำคัญของมันนะคะ แล้วก็ทำตาม plan ที่แอมพูดมาเมื่อกี้สร้างระบบใช่ไหมเพื่อที่เราจะไปถึงจุดนั้นให้ได้อย่างนั้นนะคะ นี่คือการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป้าหมายมันสำคัญอย่างไร เพราะว่าหรือบางทีถ้ามันไม่เป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยก็แค่บอกโอเค ฉันอยากเรียนจบ SFI ให้ได้อย่างเงี้ยแล้วเป้าหมายมันคือฉันก็ต้องสอบให้ผ่าน ดังนั้นการที่ฉันจะต้องสอบให้ผ่านมันสำคัญอย่างไรอ้อแน่นอนว่าถ้าจะออกไปข้างนอกฉันก็ควรได้ภาษา หรือฉันอยากเรียนต่อมหาลัยฉันก็ต้องจบ SFI ก่อน อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือมันจะต้องชัดเจนนะ ให้ลองเขียนลงไปนะคะ <coughs> โอเคต่อมาค่ะ เมื่อวางเป้าหมายแล้ว รู้แล้วว่าเป้าหมายมันสำคัญอย่างไร สิ่งที่สำคัญต่อมา เมื่อกี้มันเป็นข้อ 6 หรือข้อ 7 <laughs> เมื่อวางเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เป็นข้อ 6 เนาะข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 7สิอำเขียนเลขผิดนะเนี่ยอำเขียนเลขผิด อันนี้ที่จริงมันจะต้องเป็นข้อ 7 เมื่อกี้ข้อ 6 อันนี้ข้อ 7 ขออภัยเดี๋ยวเปลี่ยนเลย ข้อ 7 โฟกัสค่ะ โฟกัสคืออะไร โฟกัสเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าภาษาไทยก็คือมันจะต้องตั้งใจในสิ่งที่เรากำลังทำหมายถึงว่าเวลาเราเรียนเนี่ย เราเรียนภาษานะคะ ยังไง ยังไง เคยได้ยินไหมว่า โหทำไมจำไม่ได้สักที เรียนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ มันทำไมวะเรียนยังไงก็จำไม่ได้นะคะแอมจะบอกให้ว่าประเด็นก็คือที่เราไม่จำเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสกับมัน เราไม่ได้นั่งอยู่กับมันจริง ๆ เราไม่ได้ฟังกับมันจริง ๆ นะคะทำไมล่ะ เอ้า ลูกกวนบ้าง เปิด Facebook บ้าง เอาอะไรมันเด้งขึ้นมาโทรศัพท์ แฟนเรียกบ้าง หมาเห่าอยู่ข้างบ้านบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้พวกอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษก็คือ distraction อะนะ ไอ้สิ่งรบกวนเหล่านี้เนี่ยเอาไปให้หมดเลย เช่นแบบว่าโทรศัพท์นะคะ หรือว่า Facebook Twitter Instagram อะไรอย่างเงี้ย ถ้ารู้แล้วว่าจะเริ่มเรียน เอามันไปวางไว้ที่อื่นก่อน เอามันไปวางไว้ที่อื่นก่อนนะคะ ทีนี้เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าโฟกัส 10 นาที ดีกว่าเรื่อยเปื่อย 1 ชั่วโมง การเรียนรู้ของสมองการที่สมองเขาทำงานเนี่ย ถ้าเราเอาโฟกัสกับอะไรหรือมีความมุ่งมั่นในการที่จะคิดในการที่จะอ่านในการที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งอะจริง ๆ แล้วอะถ้าขอแค่ 10 นาทีของตรงนั้นน่ะ มันได้ผลมากกว่าที่จะเอาถือบัง Facebook บังอะไรบัง1ชั่วโมง นั่งเรียนไปเองอะไร1ชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยจำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าอะไรก็อย่างที่แอมบอก เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสนะคะ ดังนั้นโฟกัส 10 นาทีดีกว่าเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ1ชั่วโมงนะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญนอกจากการโฟกัสก็คือพลังงานของเรา นะ เราเหนื่อยขนาดไหนวันนั้น เรานอนพอไหมอะไรยังไงแบบไหน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่แอมอยากจะให้ทิปส์ก็คือว่าการที่จะช่วยให้เราจดจ่อกับอะไรบางอย่าง เรียนรู้หรือว่าฟังหรือว่าอ่านอะไรบางอย่างได้เนี่ย เราจะต้องมีพลังงานต้องใช้พลังงานพอสมควรนะคะ ดังนั้นแอมจะแนะนำว่าถ้ารู้ว่าเราจะเรียนอะไรสักอย่าง สมมุติว่าเรียนยาวนี้เรียนเองที่บ้านอ่านหนังสือหรือว่าท่องศัพท์หรือดู YouTube อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับภาษา เขามันจะมีกฎกฎหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า 45 15 ก็คือ ถ้าเรียนไปแล้วสัก 45 นาทีนะคะ ให้พักเบรก 15 นาที ให้พักเบรก 15 นาที นะคะ เพราะว่าพอเราพักเบรกนี้ก็หมายถึง อันเนี้ยไอ้เบรกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่านั่งอยู่เฉยๆนะ คือทำอะไรก็ได้ออกไปเดินข้างนอกบ้านสักรอบนึงอ่ะ15 นาทีนะคะ หรือว่าไปเช็ค Facebook ก็ได้นะ แบบเอาขอ 15 นาทีพักหน่อยนะคะ หรือว่าไปฟังเพลง ลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสาย ต้มกาแฟชงชาอะไรก็ว่าไปนะคะ 15 นาที แล้วหลังจากนั้นถ้ามีแรงก็มาทำต่อก็มาขออ่ะขออีก 10ขออีก 45 นาทีนะคะแล้วก็พัก 15 นาที เพราะอะไรเขาบอกว่า low energy level นะคะ less focus ก็คือยิ่งมีแรงน้อยเท่าไหร่ หรือว่าพลังงานน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย โฟกัสที่เราจะสามารถจดจ่อกับสิ่งใดๆนั้นมันจะลดลงนะคะ นี้เป็นเรื่องปกติมากๆ ดังนั้นเนี่ยแอมจะบอกว่า tips นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน ก่อนที่จะมานั่งอ่านคำศัพท์นั่งเรียนอะไรก็ตาม ให้ไปพักก่อน ไปนอนก็ได้แป๊บหนึ่ง power nap ก็ได้ค่ะ 10 นาที 15 นาที ให้ไปพักก่อนนะ ถ้ามาเหนื่อยๆเรียนยังไงก็จำไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ดังนั้นเนี่ยพักก่อนเรียน พัก อ่ะแล้วก็ค่อยมาเรียนต่อนะคะ นอกจากนั้นทิปที่น่าสนใจก็คือให้ใช้ความสนุกในการเรียนนะคะ เช่นในกรณีที่สมมติไปหา อันนี้คือเรียนเองอะเนาะ สมมติว่าไปเรียนเองใน YouTube ก็ไปหา วิดีโออะไรที่มันทำแล้วมันดูเพลินๆ ดูแล้วมันไม่น่าเบื่อ ดูแล้วมันไม่หลับ อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทิปส์เนาะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันก็คือว่า ถ้าเราจะเรียนอะแล้วเราจะไปนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ลูกกำลังโอ้โหรื้อของแล้วแฟนก็โมโหลูกหรือว่าดุลูกมันโฟกัสไม่ได้ไง ดังนั้นเนี่ยหาที่เรียนก็คือสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็ใช้ความสนุกในการเรียนนะคะสุดท้ายท้ายสุดข้อ 8 เลย นอน <laughs> ทำไมรู้ไหม นอน มันดูฟังดูแล้วแบบโหนอนก็นอนทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย การเรียนรู้ค่ะ สุขภาพร่างกายนอนสำคัญนะ เคยได้ยินไหมนอนนอนน้อยแล้วสมองเบลอ จริงๆนะ เพราะอะไร เพราะว่า เขาเรียกมันมีคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า memory consolidation แปลว่าการรับข้อมูลของสมองที่มันเป็นในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ซึ่งความว่าคำว่า memory consolidation มันแปลว่าจาก หน่วยความจำในสมองที่มันเป็น short memory ความจำแบบอย่างสั้น มันจะลงรากฝังลึกเป็น long term memory ก็คือการจำในแบบระยะยาวอย่างนั้นน่ะ มันแปลว่าอะไร ดังนั้น tips หรือว่าเคล็ดลับนะคะก็ เมื่อเรียนเสร็จแล้วหรือว่า ไปนั่งอ่านท่องศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแอมแนะนำว่าให้ไปนอน เออ ให้ไปนอนหรือว่าให้ไปพักผ่อนงีบนะคะ หรือว่าถ้าท่องศัพท์ตอนกลางคืนกลางคืนก็ ท่องศัพท์เสร็จสมมติก็ไปนอน นะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้มันจะ พอเรานอนเสร็จร่างกายมันก็จะทำหน้าที่ของมันเองนะคะ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า memory consolidation นะคะจาก ความจำในระยะสั้นมันจะลงไปถึงใน long term memory ความจำระยะยาวในสมองของเรานะจ๊ะ ดังนั้นนอนให้พอสำคัญมาก ๆ นะคะ โอเค จริง ๆ หมดแล้ว 8 ข้อค่ะ อย่างที่บอก 8 ข้อที่ควรรู้ไม่ว่าจะเรียนภาษาใด ๆ บนโลกใบนี้นะ 8 เรื่องนี้เลยที่ควรรู้นะคะ โอเคค่ะไปแล้ว 23 นาทีค่อนข้างยาวนะ แต่หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ